วันนี้เราจะเป็นเรื่องของการระบุตำแหน่งของกลุ่มดาว การระบุตำแหน่งของกลุ่มดาวที่มีบนท้องฟ้ามันจะมีวิธีการระบุหรือการหาตำแหน่งของกลุ่มดาววิธีการหาเขาหายังไงวิธีการหานะ จะหาได้สองอย่างอย่างง่ายๆเลย อย่างแรกใช้อะไรเอ่ยหน้าตาตัวนี้คืออะไรเอ่ยอย่างแรกคือ
เข็มทิศเหรอครับ
ใช่เลย อย่างแรกเราใช้เข็มทิศในการหาตำแหน่ง และอย่างที่สองมีรูปขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นการหาการหาโดยการกำหนดค่ามุมการกำหนดค่ามุมทั้งมุมทิศแล้วก็มุมเงยในการหาตำแหน่ง อย่างแรกเลย การหาตำแหน่งในเรื่องของเข็มทิศในรูปแบบของเข็มทิศนะวิธีการคือเอาเข็มทิศวางไว้บนมือหรือวางไว้พื้นที่ราบวางบนพื้นที่ราบ ให้เราสังเกตตำแหน่งคือตัว N ก็คือทางทิศอะไรเอ่ยอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปแล้ว ตัว N เราจะแทนค่าทิศอะไรเอ่ย
เหนือ เหนือ
ถูกต้อง ตัว N ถูกต้อง ตัว N เราจะแทนค่าเป็นทิศเหนือ ดังนั้นเราจะวางเข็มทิศไว้ในแนวพื้นราบแนวพื้นราบ แล้วก็ให้หัวลูกศรดูหัวลูกศรที่มีว่าตอนนี้เราอยู่ทิศไหน เราต้องการเดินไปทางทิศไหนก็จะมองตรงหัวลูกศรตัวนี้เนี่ยคือหัวลูกศรตัวนี้แปลว่าตอนนี้เราอยู่ทางไหนเอ่ยทิศตะวันตกตรงกลางตรงกลางคือจุดที่เรายืนอยู่ พอเราเอาวางไว้ปุ๊บเป็นไงเอ่ยหัวลูกศรชี้ไปทางไหนด้านนั้นคือทิศที่เรายืนอยู่ถ้าเราจะเดินไปทางทิศเหนือ ถ้าเราจะเดินไปทางทิศเหนือ เราก็ดูจากฝั่งตรงนี้ได้เลย กับอีกหนึ่งวิธีก็คือการกำหนดค่ามุมทิศ ซึ่งวันนี้ใจความสำคัญของเราคือการกำหนดค่ามุมทิศมุมทิศเลยมุมทิศก่อน มุมทิศเนี่ยเป็นการกำหนดค่า จากแนวพื้นราบ แนวพื้นราบคือแนวเนี่ยแนวราบๆเนี่ยแนวพื้นราบคือแนวทั่วไปเนี่ยมองเห็นแนวราบก็คือมองในระดับสายตาของเราแนวพื้นราบ โดยมุมทิศเนี่ยเป็นการกำหนดทิศเนี่ยทำกับทิศเหนือเริ่มจากทิศเหนือเป็นทิศที่0องศามีค่าตั้งแต่0องศา แล้วก็วนมาทางทิศตะวันออกทิศใต้แล้ววนกลับมาที่ทิศเหนืออีกหนึ่งครั้ง ก็คือมีค่าตั้งแต่0องศาถึง360องศาโดยเริ่มที่ทิศเหนือ แล้วก็ต่อมา อีกหนึ่งมุม อีกหนึ่งมุมก็คือเขาเรียกว่ามุมเงย จะแตกต่างกันคราวนี้เมื่อกี้คือมุมทิศมองแนวราบแต่คราวนี้ถ้ากำหนดค่าโดยมุมเงยการที่มุมเงยเราจะเป็น วัดจากแนวดิ่งก็คือจาก พื้นดินขึ้นสู่ข้างบนบนฟ้า ขึ้นสู่บนฟ้า เราจะเรียกว่าเป็นการหาทิศมุมเงยโดยมุมเงยจะมีค่าแค่ตั้งแต่0องศาคือจากจุดที่เรายืนอยู่ที่เรามองเห็น จนถึง เหนือศีรษะของเราก็คือบนหัวของเรานั่นเองก็คือ90องศา คราวนี้ จุดที่ควรรู้จุดที่เราควรรู้ก็คือตำแหน่งก่อน อย่างเด็กผู้ชายคนนี้ยืนอยู่เด็กผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ เราจะให้การที่เราจะกำหนดค่าทิศหรือมองหาอะไรก็ตามเราจะกำหนดจุดศูนย์กลางก่อน ดังนั้น เราจะเป็นคนหาดังนั้นเราจะให้ตัวเราเป็นจุดศูนย์กลาง ในการหาทุกอย่างเลยเราเป็นจุดศูนย์กลางเราถือเข็มทิศหรือเราจะมอง วัดค่ามุม แล้วอีกหนึ่งจุดที่เกี่ยวข้องก็คือจุดเหนือศีรษะ จุดเหนือศีรษะก็คือจุดที่อยู่บนหัวของเรา บนหัวของเราจุดเหนือศีรษะเราจะให้ค่าคือ90องศาสำหรับมุม เงย คือแนวที่ตั้งฉากขึ้นมานั่นเอง คราวนี้อีกหนึ่งจุดก็คือเส้นขอบฟ้าอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วเส้นขอบฟ้าคืออะไรเอ่ยเส้นที่อยู่ หรือสุดสายตาของเราที่เราสามารถมองเห็นได้หรือในที่นี้คือเส้นขอบสีอะไรเอ่ย ที่เรามองเห็นได้ก็คือสุดทางที่เรามองเห็นแล้ว ในที่นี้แทนด้วยเส้นขอบสีฟ้าฟ้าเส้นขอบสีฟ้าฟ้า <coughs> อันนี้คือ การกำหนดค่าทั้งสองมุมมุมทิศกับมุมเงย คราวนี้ เราก็จะมีวิธีการประมาณค่ามุมเวลาวิธีการประมาณค่ามุมหรือการหาทั้ง มุมเงยส่วนใหญ่เขาจะใช้การหามุมเงยวิธีการหามุมเงยง่ายๆเลยยืดแขนออกไป ข้างหน้าของเราเราจะใช้วิธีการคือยืดแขนของเราออกไปข้างหน้าเราจะยืดแขนออกไปข้างหน้า เหยียดแขนให้สุดแขนของเราต้องตึงสุดไม่งอแขนเหยียดแขนให้สุดหลับตาข้างหนึ่งข้างไหนก็ได้หลับตาข้างหนึ่งเพื่อกำหนด พิกัดเพื่อกำหนดหรือเล็งที่ปลายนิ้วมือของเราเล็งไปที่ปลายนิ้วมือของเราทุกคนสามารถทำพร้อมกันไปได้เลยเล็งไปที่ปลายนิ้วมือของเรา แล้วก็วัดมุมแค่นี้เองแต่คราวนี้มือที่เราเหยียดออกไปเนี่ยมีความหมายด้วย เราไม่ได้เหยียดมือตรงๆแบบนี้อย่างเดียวเราจะไม่ได้เหยียดมือตรงๆนี้ เขาจะมีท่าทาง ท่าทางกำหนดท่าทางด้วยโดยใช้มือของเราเป็นตัว เป็นตัววัดค่าเป็นตัววัดค่าโดยเห็นไหมครูมีรูปให้ดู รูปผู้ชายคนนี้เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเราเหยียดมุมขึ้นมาในมองในระดับเส้นขอบฟ้าปุ๊บเหยียดขึ้นไป หรือผู้ชายคนนี้ แม้ท่าทางเห็นไหมมันมีเส้นองศาโดยเขาจะกำหนดมือของเราเป็นมุมเงยเป็นมุมเงย มุมเงยของเราจะมีท่ามีท่าทุกคนลองพร้อมกัน นิ้วก้อย นิ้วก้อยนิ้วเดียว นิ้วก้อยนิ้วเดียวนะนิ้วก้อยนิ้วเดียวอย่างเงี้ยนิ้วก้อยนิ้วเดียวถ้าเราเหยียดออกไปนิ้วก้อยหนึ่งนิ้วแทนค่าคือ1องศา นิ้วก้อยนิ้วเดียวแทนค่า1องศา พอ2องศาเปลี่ยนจากนิ้วก้อยเป็นนิ้วชี้ นิ้วชี้คือ2องศา2องศา แล้วพอ นิ้วต่อมา อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พอได้แล้วนะ1องศานิ้วก้อย2องศานิ้วชี้มาที่4องศา2นิ้วชู2นิ้วอะเปลี่ยนนิ้วขึ้นมาเป็น2นิ้วนี่คือ4องศา5องศาเป็น3นิ้ว5องศาเป็น3นิ้ว วันนี้เราจะจำ พวกนี้กัน แต่ไม่ได้มีแค่นี้ครูมีทั้งหมด8นิ้วให้เราจำโอ้มี8นิ้วให้จำเราจะไม่จำแค่4นิ้วนี้อ่ะทวนอีกหนึ่งครั้ง1องศา กี่นิ้วนิ้วก้อย1องศานิ้วก้อย1องศานิ้วก้อย แล้วไงอีก2องศา2องศา
นิ้วชี้
นิ้วชี้2องศานิ้วชี้2องศานิ้วชี้ อะไรอีก <coughs> 4องศา4องศา4องศากี่นิ้ว2นิ้ว2นิ้ว5องศาเป็น
สามนิ้ว
3 นิ้วโอเค5องศาเป็น3นิ้ว5องศาเป็น3นิ้ว อ่ะ ภาพต่อมาภาพต่อมา อ่ะ ภาพต่อมาอันนี้ เพิ่มอีก3มือ3นิ้วอ่ะแปลว่าเราจะจำแค่7 10องศาคือกำมืออย่างเดียวเลยกำมือคือ10องศา ถ้าเรากำมือก็จะเป็น10องศา15องศา15องศานิ้วก้อยกับนิ้วชี้โผล่ออกมาอันนี้จะเป็น15องศา ตัวนี้จะเป็น15องศาและ22องศาคือเอาแค่นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งออกมาอันนี้จะเป็น22องศาแปลว่าที่เราต้องจำมีทั้งหมด7นิ้วหรือจะเอาเพิ่มอีกอันหนึ่งดี7นิ้วพอ ทวนแล้วนะ อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบนะ อันนี้คอมพิวเตอร์ครูไม่ขึ้น อีกหนึ่งรอบ อันนี้เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแอบมอง อีกหนึ่งรอบ1 องศา ทำท่า1 องศาขึ้นมา ทำท่า1 องศาขึ้นมา1 องศา1 องศาโอเค1 องศาได้แล้ว10 องศา10โอเค10 องศาเป็นกำปั้นเฉยๆโอเค10 องศาเป็นกำปั้นเฉยๆ ต่อมา4 องศา มี2 นิ้ว3 นิ้วทุกคนเริ่มแล้วจะกี่นิ้วดีแล้วนิ้วชี้หัวแล้วด้วยเนี่ยจะยิงตัวเองเรียบร้อยแล้วโอเค ต่อมา15 องศา15 องศา15 องศานี่เพื่อนเขาทำถูกแล้วนะ15 องศา15 องศาเป็นไงเอ่ยเหลือแค่นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะโอเค ต่อมา22 องศา นี่ ทำท่าด้วยทำท่าด้วย22 องศา22 องศา นิ้ว ไหนนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยอันนี้2 อันโป้งกับก้อย ต่อมา เราก็จะวนแบบคนที่เปิดหน้ากล้องเอาไว้5 องศา คราวนี้จะระบุคนโชว์ตัวแล้วนะ จะระบุคนโชว์ตัวนะ5 องศาโอเคได้EQ 1 องศา1 องศาไม่ใช่นิ้วชี้1 องศา นิ้วก้อยโอเคถูกต้องนิ้วก้อย คนต่อมา บุญญานุชนี่คนเอาคนเปิดหน้ากล้องที่ครูเห็นเลยเนาะบุญญานุช เอา4 องศา โอเคถูกต้อง4 องศา เอาใครดี อัครวิน อัครวินมา2 องศา จะอันไหน นิ้วชี้อย่างเดียวโอเค คนต่อมาต้นกล้า10 องศา โอเคกับนิ้วมืออย่างเดียวกับปั้นอย่างเดียวเลย10 องศาโอเคมีใครอีกไหมเนี่ยมีใครเปิดหน้ากล้องให้ครูเห็นอีกไหมเนี่ยไม่มีเลย มีแค่นี้เอง มีละมีคนมาให้เห็นแล้วเพเนี่ยเดี๋ยว ซูมหน้าก่อน อยู่ไหนนะ เราเอาคนเปิดหน้ากล้องเห็นไหมเรา แอบขยับกล้องนิดนึงเครื่องนู้นมันมองไม่เห็น เริ่มมีคนเปิดหน้ากล้องมาให้เรา มองเห็นหน้าเห็นตากันแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาแล้วนัทนิชาเอี่ยมปิน เรามีเพื่อนแล้ว เอา22องศา นัทนิชา22องศา เพื่อนกำลังช็อกอยู่22องศาแล้วเพื่อนก็ปิดหน้ากล้องหนีเราไปด้วย ใครอยากช่วยเพื่อนดี ไลลาไลลาไลลา22องศา นี่เห็นไหม2นิ้วเห็นไหม2นิ้วแต่คนละด้านกันนะ2นิ้ว ต่อมาเอาคนต่อมา คนต่อมา ใครดีใครดีเราแอบมองเพื่อนก่อนเพพายปลายใช่ไหม มนชยารักษานี่ไง มาแล้ว โหพอเราทักปุ๊บเขาก็จะปิดหน้ากล้องหนีเราไปเลย นะงั้นเราเอาคนใหม่เขาไม่ยอมเปิดหน้ากล้องคุยกับเราเลยคราวนี้ พี่นันใช่ไหม นี่ครูเห็น ผมอยู่หน่อยหนึ่ง
ใช่ครู
โอเค เอากล้องลงมานิดนึงเดี๋ยวเราจะโชว์นิ้วแล้วเราจะโชว์นิ้วเราแล้วเราจะโชว์แต่สาธารณชน ทั่ว บึงเขาย้อนเลย อ่ะ หนูอยากได้กี่องศาดี
22ครับ
โอเค22ทำท่า22เลย โอเคถูกต้อง22องศา งั้นเดี๋ยวเราจะทวนไปพร้อมกันทั้งหมดเลยนะมีใครเปิดหน้ากล้องแล้วก็สามารถเปิดกล้องแล้วเล่นกับเราได้บ้าง หมดแล้วมีแค่นี้อ่ะ พร้อม ทวนตั้งแต่ต้น1องศา1องศา1องศาโอเค2องศา นิ้วชี้โอเคนิ้วชี้4องศา4 2นิ้วโอเค5องศา3นิ้วโอเค10องศา กำมือโอเคกำมือเรียบร้อย15องศา จะเขาหรือจะหัวใจรักกันดีจะยังไงดี15องศา22องศา โอเคถูกต้อง22องศา โอเควันนี้เราเอาแค่นี้เอาท่าแค่นี้ จำท่าให้ได้เดี๋ยวจะมี ใน ข้อสอบเล็ก เดี๋ยวจะมีในข้อสอบเล็กนะข้อสอบเล็ก โอเคข้อสอบเล็กเดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะทำลิงก์ส่งไปให้ภายในวันอาทิตย์นี้แหละ เป็นการทดสอบ การจำมุมการระบุมุมหรือตำแหน่งมุม คราวนี้ต่อนะ การบ้าน นะเราปิดไปแล้ว ใบงานการบ้านเราจะให้ในตรงใบงานทุกคนลองเปิดใบงานดูคุ้นๆเหมือนใบงานเราไหม เหมือนเลย ใบงานมี2แผ่นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นกี่ข้อนะ8ข้อ2แผ่น8ข้อ ช่วยให้ช่วยกี่ข้อดี อยากให้ช่วยกี่ข้อดี
7 ข้อ
เยอะไปไหม7ข้อเนี่ย ให้ช่วยกี่ข้อดี
8 ข้อ
โอ้โห8ข้อนี่ต้องไม่ทำแล้วงั้นครูช่วย3ข้อ3ข้อโอเคไหม3ข้อข้อไหนบ้างอยากให้ช่วยข้อไหนบ้าง
ก็ได้ครับ
2 3 4
ปรึกษาเพื่อนก่อนนะปรึกษาเพื่อนก่อนนะ2 3 4ใช่ไหม ข้อแรกก่อนจะให้เพื่อนจะให้ช่วยข้อไหน อ่านก่อนนะอ่านก่อนให้อ่านให้ดีนะอยากให้ช่วยข้อไหน
2 3 4เนี่ยแหละดีที่สุด
โอเค2 3 4นะ เดี๋ยวดูโจทย์ก่อนแอบมองโจทย์ก่อน โจทย์คืออยู่ไหนนะ ในวันเดียวกันของแต่ละปี ในวันเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อน ปุ๊บปุ๊บ ข้อ2เนาะปุ๊บ <coughs> ในวันเดียวกันของแต่ละปีเราจะมองเห็นกลุ่มดาวกลุ่มเดิมอยู่ตำแหน่งเดิมเพราะอะไร อันนี้เราเรียนอาทิตย์ที่แล้ว เรามองเห็นกลุ่มเดิมเลยดาวกลุ่มเดิม
อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้เข้าครับ
เพราะอะไรนะ
อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้เข้า
ครูส่งคลิปที่เพื่อนเขาเรียนไปแล้วให้ด้วย ย้อนกลับไปดูคลิปของอาทิตย์ที่แล้วได้เลยที่เราเรียนออนไลน์เนี่ยครูอัดหน้าจอแล้วก็ส่งไปให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับ
ทำเสร็จหมดแล้วครับ
เสร็จหมดแล้วงั้นเดี๋ยวเราเฉลยได้เพราะครูบอกแล้วว่าเอ้ยมันไม่ยากเพราะว่าเราเรียนแล้ววันเดียวกันของแต่ละปีเรามองเห็นกลุ่มดาวดวงเดิมเพราะยังไงเอ่ย การปรากฏของดาวมันเป็นวัฏจักรมันจะวนกลับมาที่เดิม วนกลับมาที่เดิม และก็มันจะมีเส้นทางการขึ้นแล้วก็ตก ทำให้มันมีเส้นทางการขึ้นและการตกเนี่ยซ้ำในรูปแบบเดิมทุกๆปี มกราเราจะเห็นกลุ่มดาวดวงไหนเราก็จะยังคงเห็นกลุ่มดาวดวงนั้นเหมือนเดิม พอมาธันวาคม เราเคยเห็นกลุ่มดาวดวงไหนขึ้นมาก็จะเห็นกลุ่มดาวดวงนั้นเราเรียกว่าการปรากฏเนี่ยเป็นวัฏจักรวัฏจักรมีรูปร่างเหมือนเดิมปรากฏบนท้องฟ้าตำแหน่งเดิมขึ้นตกเหมือนเดิมซ้ำๆกัน ข้อ2 <coughs> ข้อ2แล้วนะ เพื่อนกำลังเขียนระหว่างรอเพื่อนเขียน คนที่ทำเสร็จแล้วตรวจได้เลยนะข้อ2 3 4สามารถตรวจได้เลย เดี๋ยวครูทำ อัลบั้มส่งงานไว้ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวทำให้เหมือนเดิม2 3 4ข้อที่3ได้ยังเอ่ย แคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนก็ได้ นักเรียนสามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ก่อน ข้อต่อมาข้อที่3คำถามถามว่า เหตุใดจึงกล่าวว่าดาวเคราะห์เป็นดาวพเนจรแล้วก็ดาวฤกษ์ถึงเป็นดาวประจำที่ ดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ของครั้งที่แล้ว นี่ทำไมเขาถึงเป็นพเนจรทำไมถึงเป็นประจำที่สาเหตุก็คือดาวเคราะห์เนี่ยอยู่ใกล้โลกการโคจรรอบดวงอาทิตย์ต่างกัน มันมีการเคลื่อนที่ไม่ประจำที่ เราก็เลยเรียกว่าดาวพเนจรแต่ดาวฤกษ์ อยู่ห่างจากโลก อยู่ห่างจากโลกด้วยบอกว่าอยู่ห่างจากโลกแล้วก็อยู่นิ่ง อยู่ประจำที่เลยไม่ยอมขยับไปไหนอยู่นิ่งเราก็เลยเรียกว่าเป็นดาวประจำที่ จะไม่มีการเคลื่อนที่อยู่ตำแหน่งไหนก็ตำแหน่งนั้นแต่ดาวเคราะห์เป็นไงเอ่ย มีการวนหมุนวนอย่างโลกของเราเป็นดาวเคราะห์ เราก็เป็นไงเอ่ย โคจรรอบดวงอาทิตย์แปลว่ามันมีการขยับตำแหน่งแต่ดวงอาทิตย์ขยับไหม ดวงอาทิตย์ไม่ขยับดวงอาทิตย์อยู่ที่เดิม ดังนั้นนี่ก็คือดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์นักเรียนสามารถย่อข้อความได้นะคะเอาที่เข้าใจ แคปหน้าจอเก็บไว้แคปหน้าจอเก็บไว้ ให้เวลาในการแคปหน้าจอ แป๊บหนึ่งอ่ะ <coughs> ข้อสุดท้าย เรามองเห็นดาวเคราะห์บนท้องฟ้าได้เพราะอะไร ทำไมเราถึงมองเห็นดาวเคราะห์บนท้องฟ้า สาเหตุที่เรามองเห็นดาวเคราะห์บนท้องฟ้าได้เพราะอะไรเอ่ย ดาวเคราะห์มีแสงในตัวเองไหม ใครมีแสงในตัวเองระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ กำลังตั้งใจจดอยู่ ใครมีแสงในตัวเองระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ก่อนตอบต้องช่วยกดไมค์ให้ด้วยนะ ระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ใครมีแสงในตัวเอง
ดาวฤกษ์
ดาวฤกษ์มีแสงในตัวเองเรามองเห็นดาวฤกษ์แน่นอนเฮ้ยดาวเคราะห์ไม่มีแสงแล้วเรามองเห็นดาวเคราะห์ได้ยังไง
กล้องโทรทัศน์เหรอ
เฮ้ยกล้องโทรทัศน์เลยเหรออ้าว นี่เรามองเอาง่ายเรามองเห็นต้นไม้ได้ยังไง
ดวงตาของเรา
แล้วมันมีอะไรเข้าตาเราก่อนมันต้องมีอะไรเข้าตาเราก่อนเราถึงจะมองเห็นเขาได้
เห็นเลยไหมครับ
ใช่ใช่มันต้องมีแสงก่อนมันต้องมีแสงมาก่อนดังนั้น สิ่งที่ทำให้เรามองเห็นดาวเคราะห์ได้เพราะว่าเป็นไงเอ่ยแสงของดวงอาทิตย์ ไปตกไปที่ดาวฤกษ์ แสงของดวงอาทิตย์จากดาวฤกษ์เนี่ย หรือดวงอาทิตย์ของเราเนี่ย ไปตกกระทบ ไปโดนดาวเคราะห์แล้วก็แสงจากดาวเคราะห์เป็นไงเอ่ย สะท้อนกลับมาสู่ตาเราทำให้เรามองเห็น ดาวเคราะห์ได้ ก็เหมือนกับต้นไม้ที่เราเรียนเรื่องแสงนะเหมือนต้นไม้เลยเรามองเห็นต้นไม้ได้ยังไงเพราะว่าเป็นไงเอ่ยแสงจากดวงอาทิตย์ตกไปที่ต้นไม้แล้วก็ส่องกลับเข้ามาที่ตาของเราทำให้เรามองเห็นต้นไม้มีสีสันต่างๆอันนี้ข้อที่3ข้อที่3เรียบร้อยทั้ง3ข้อทั้ง3ข้อตอนนี้เรียบร้อยทั้ง3ข้อแล้ว ดังนั้นการบ้านของเราก็จะเป็นข้อ1ข้อ4 5 6 7 8อีก6ข้อนักเรียนต้องทำเองอีก6ข้อต้องทำเอง ดังนั้นเหลืออีก6ข้อ เหลืออีก6ข้อ เพิ่งจะเห็นกล้องคุณพระสุนะเนี่ย อ่ะอีก6ข้อทำเองดังนั้นการบ้านของเราก็คือในใบงานข้อ ที่เหลือข้อ1ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7แล้วก็ข้อ8มีเวลาทำ1อาทิตย์ มีเวลาทำ1อาทิตย์เดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มส่งงานไว้ให้ใครทำเสร็จแล้วอยากจะส่งก็ ค่อยส่งเข้าไปในอัลบั้มกลุ่ม วันนี้เราเท่ากลับไปทบทวนด้วยนะอาทิตย์หน้าจะถามนะแล้วก็จะมีข้อสอบนะคะกี่องศาแต่ละองศานะ1นิ้ว2นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว กำมือ นี่แล้วก็นี่7ท่านะเราใช้ทั้งหมด7ท่าในการจำและในการออกข้อสอบนะคะ โอเคอาทิตย์นี้เท่านี้เปิดหน้ากล้องเราจะแคปหน้าจอเก็บกันไว้ เห็นไหม โอเค วันนี้เนาะวันนี้ เลิกเร็วนิดนึง วันนี้เลิกเร็วนิดนึงวันนี้ครูติดภารกิจเล็กน้อยดังนั้นเมื่อครูติดภารกิจ ไปตามล่าหาของขวัญวันเด็ก ดังนั้นวันศุกร์เจอกันผ่านทาง ไหนนะ Google Meet หรือ Facebook Live นะคะตอบคำถามด้วยกัน5/2 5/3อย่ายอมแพ้นะรอบที่แล้วคริสต์มาส 5/1 ครูกวาดเรียบเลย โอเคเดี๋ยวเราเจอกันวัน ศุกร์ใครยังไม่พิมพ์ชื่อสามารถพิมพ์ชื่อให้ครูก่อนได้เลยนะคะ โอเคอาทิตย์นี้ เท่านี้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าและก็วันศุกร์ สวัสดีค่ะ
ครูขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
ครูคะสวัสดีครับ
ค่ะ